สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับช่องลุงโกสิพานัวคือเก่าครับพาลูกหลานทหารชายแดนเฮา ก้อยหอยนะครับมื้อนี้ก้อยหอยได้หอยมาจากตลาดก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ครับจังได๋กะแวะมาชิมนำกันเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮ็ดหยังกินติบัดนี้รอบนี้
ก้อยหอยครับ
ก้อยหอยอ๋อ อันนี้ขั่วก่อนแม่นบ่เนี่ย
ต้ม
ต้มก่อนเนาะ อันนี้ก็ บ่าวเป้คือเก่าล่ะครับเตรียมหอมเนาะมื้อนี้หั่นถือกี่ดอกมื้อนี้ลาบ หยังนี่เป้ เออลาบหอยเออของแท้เนาะ เตรียมเครื่องก่อนนะครับแซ่บๆมื้อตอนนี้ก็ได้ใส่ไต้ไฟเฮ็ดแล้วก็เด้อครับลาบหอยเฮาใกล้ได้ที่แล้ว นะครับนี่ อันนี้พร้อมปรุงเลยแม่นบ่เนี่ยนี่หอยเฮาไปลงมือปรุง พริกป่นลงไปนะครับ คนคนคน ผงนัวลงไปนะครับ น้ำปลาร้าลงไปนะครับขาดบ่ได้เลยหน่อยหนึงน้ำปลาลงไป นิดหน่อยอันนี้ข้าวคั่วนะครับอันนี้ก็ขาดบ่ได้ด้วยนี่ มะนาวลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอมลงไปนะครับตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็เริ่มหมดแล้วนะครับแบตบ่ออกแล้วต้องใส่ไฟ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้เป้ลองชิมเบิ่ง เป็นไงเป้ ยกมือโอเคเยี่ยม